ครับผมก็ขอสวัสดีตอนเช้าครับผมมีชวนชมห้าต้นมาให้ ดูนะครับผมอันนี้ก็โอเคนะ ก็ ตัวนี้จะเป็น แดงจักรพรรดินะครับผม ดอก ไม่เต็มที่นะเพราะไม้ยังยังเล็กอยู่กิ่งเล็กอยู่นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นชมพูตัวนี้จะสีหวานมาก สวยนะชมพูต้นนี้ อันนี้ไม่ไม่รู้ชื่อหรอกนะไม่รู้ชื่อหรอก ประมาณนี้แหละครับผม ตัวนี้จะเป็นเข็มทิศนะอันนี้จะสวยนะ อันนี้จะสวย แล้วกล้องโฟกัสเห็นไหมสวยๆจะภาพตามกล้องนี่แหละตามรูป อันนี้ก็ตามรูปนะสวยๆอย่างนี้ ตัวนี้ก็แหมไม่รู้ชื่อจริงถ้าบอกใบจะผิดนะ แต่ก็สวยนะแต่ว่าต้นนี้จะเล็กกว่าเพื่อนนะต้นเล็กกว่าเพื่อน อันนี้เล็กกว่าเพื่อนตัวนี้จะเป็น เพชรตาแมวนะเพชรตาแมวสวยนะเวลาออกดอกเต็มที่จะสวยมากนะ โครงสร้างดีนะอันนี้ทรงสูงนะอันนี้ก็ก็สูงประมาณนี้นะ ก็ชุดนี้จะมีห้าต้นนะครับผมห้าต้น ขอสามร้อยเก้าสิบบาทก็แล้วกันนะ หรือท่านไหนจะให้สี่ร้อยก็ขอบคุณมากๆก็ประมาณนี้นะสวยนะสวยแต่ว่าไม้ ต้องต้องรับรู้ก่อนนะว่าไม้ทำใหม่นะไม้ทำใหม่นะต้องรับรับรับทราบก่อนว่า เป็นไม้ที่ทำใหม่อยู่นะแต่ก็จะพยายามห่อให้ดีที่สุดหาข้างในรับไปเลี้ยงนะครับ ชุดนี้เมื่อคืนนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ที่ใจดีมากๆครับผมขอบคุณขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับผมคุณประสันชื่นพุทธนะครับผมอยู่ที่นนทบุรีขอบคุณมากครับผมขอบคุณสำหรับไม้ชุดนี้ที่ลงเมื่อคืน ขอบคุณมากครับผมก็มาได้ประมาณนี้ครับผมผมต้องรีบเตรียมตัวเดี๋ยวจะไป เดิน <laughs> เรื่องให้หลานต่ออีกหนึ่งวันนะ วันนี้ก็ลางานครึ่งวันแล้วตอนบ่ายจะกลับเข้าไปทำงานที่ทำงานตัวเอง โอเคครับผมตอนนี้ดอกเริ่มร่วงแล้วนะเพราะว่าไม้ไม่ได้โดนแดดนะ ก็มีหักมีร่วงบ้างแหละเอาไปวางวัดโต๊ะไก่ทำตกโต๊ะก็เลยหักไป ไม่หักก็คงจะสวยหักก็ไม่เป็นไรยังไงผมก็ตัดอยู่แล้วต้นนี้ตัดทำอยู่แล้วโอเคขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่มาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ